สวัสดีนะตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาตกปลาชายหาดอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอฝูงปลานี่ครับ นี่เลยครับ ตัวนี่เลยใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวนะวันนี้ เหมือนมันมีฝูงมันเข้านะครับคลื่นก็แรงอยู่นะ ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมสูตรหมักเกลือนะฮะ ผมตกได้ไปตัวแล้วเมื่อกี้เหยื่อกุ้งยังอยู่เลยนะฮะ นี่ยังอยู่ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับสวัสดีครับวันนี้จะมาบอกวิธีทำให้เหยื่อมัน ทนนะครับเหนียวทนนะครับแบบว่าไม่หลุดนะครับ ปกติก็เหยื่อกุ้งนี่มันก็หลุดง่ายอยู่แล้วนะครับ นี่ผมใช้วิธีการหมักเกลือนะครับหมักคืนหนึ่งนะครับ ก็วิธีก็ไม่ยากนะครับผมก็แกะเปลือกนะครับ แกะเปลือกออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเกลือมันจะได้เข้าไปในเนื้อกุ้งนี่ครับแกะไปเลยฮะ ผมจะใช้เกลือไม่ใช่เกลือกุ้งตัวเล็กนะครับ แล้วก็ใช้เกลือ เม็ดเนี่ยครับมันเพราะว่ามัน เยอะดีนะ มันก็เค็มด้วยครับผมเอาเกลือเม็ดเนี่ยมาตำให้มันละเอียดนะ
ยาหมันกินมะนาว
โหสุดจริงไหนได้ถ่ายวิดีโอไหมเนี่ย <laughs>
ติดขยะมาด้วย ต้องกดถ่ายบ่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวเขาค้างนะ
นี่นะครับ
นี่โดนแล้วครับไซส์ใหญ่เลย ไซส์เกือบฝ่ามือ นี่นะครับปลารวมครับ นี่ ก็มีปลาเก๋าด้วยครับ มีปลาเห็ดโคนแล้วก็ปลานี้ครับ ข้างปานก็มีครับ เยอะใช้ได้เลยครับวันนี้